อีสานแล้งข้าวตายแดงแล้งดินไง กุ้งซิวอยู่บ่ได้ กบเขียดน้ำบ่มี ดินแห้งแปนทีลีแห้งขอดหายหมด จักเสียงเรือหรือเสียงรถสนั่นดงทลายม่าน จะเล่น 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 จะ
ต่อ
โปก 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 เสียงโปก โปก เสียงนกพอระดก มันร้องอยู่ไกล นกหยังมันร้องดังแท้นอ นกหยังมันร้องดังแท้นอนะ มองไปบ่พ้อ เห็นแต่เมฆหมอกกับควันไฟ นี่ท่อนสองมัน
ต่อ
มันจะต่อยังไงล่ะ <laughs> นึกไม่ออก
โอ้ย อาจารย์อ้อนนะครับ แต่งไว้แต่ลืมครับ ลืม แต่งไว้นานแล้วใช่ไหมเพลงนี้
อัดไว้ เฮ้ย มันมีนึกเอานี่เด้
นึกเอาก็ไปเลยนะ ตามอารมณ์เลยนะ
เออ มองเห็นแต่เมฆหมอกกับควันไฟ
มีอะไรต่ออีกไหม
มันก็มีว่า ไอ้ตอนนั้น
คิดถึงคนอยู่ไกลอยู่อะไรอย่างงี้ มันจะมีไหม ลองต่อ
ถึงคนอยู่ไกลนี่มันก็นึกมีออกเลยทีนี้
<laughs> ลองนึกดูอ่ะ เพื่อจะได้ต่อ
มันนึกมีได้ มันต้องมานั่งดูวิวก่อน
ต้องมาดูวิวก่อน นี่การแต่งเพลงของอาจารย์อ้อน กันงาก็ต้อง
ก็ต้องดูวิวก่อนว่า
แต่เวลาเขาบอกว่าเวลาคนเราแต่งเพลงที่จะดังๆ ต้องเวลาเข้าห้องน้ำ
ใช่ เอาอย่างนั้นนี่
เข้าห้องน้ำตอนเช้าๆ นี่มันจะ โอ้ย เข้าห้องน้ำสมองไหลปี๊ดป๊าดเลย
<laughs>
เออ มันจะ
เออ พอนกพอระดกมาร้องฮ่ำไห้ นกหยังมาร้องดังแท้นอ มองไปบ่พ้อ เห็นแต่เมฆหมอกและควันไฟ อีสานแล้งข้าวตายแดงลิงดินไง กุ้งซิวก็อยู่บ่ได้ กบเขียดน้ำก็บ่มี ดินมันก็แห้งแตนทีลี แห้งขอดหายหมด มีแต่เสียงเรือกับเสียงรถผ่อนงวด แล้วก็วิ่งสนั่นดงทลายม่าน จันเลน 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 จัน นี่คือดนตรีมันจะหลับเอาอย่างกันนี่ ครับ
เดี๋ยวต้องลองสักหน่อยแล้วมั้งอย่างเงี้ย
ทีนี้เราก็ต่อไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าจันเลน จันเลน จันเลน จันรถสนั่นดงทลายม่าน กบเออะไร หอยนา หอยโข่ง หอยขม หอยนา หอยโข่ง หอยขม มันก็สั่งลาตม เพราะมันก็อยู่ไม่ได้ มันก็ไปคือกัน ตามรถเขาไปคือกัน เข้ากรุงเทพฯ ครับ นี่คือที่มาที่ไปครับ จบแล้ว
เอ้า จบก็จบเด้อครับ เดี๋ยวค่อยคิดแต่งเพลงใหม่เนาะ ค่อยว่ากัน